สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมามามาร้องเสียงหนูมากับหลานหลานนะครับกับหลานก็พามาร้องเสียงหนูครับเดี๋ยวจะมาชมกันเลยครับ นะครับ นี่ครับตัวแรกนะครับ อ่าชูชูหนะครับผ่านครับ นี่ครับ
ใช่ไม่ใหญ่
นี่ครับใช้ใช้ไม่ใหญ่ก็พอได้นะ นี่แหละครับเซียนมากครับเนี่ยหลานชายครับ ตัวแรกครับ นี่ครับ วิดีโอเสร็จแล้วครับหนึ่งตัวตัวแรกครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ เดี๋ยวขอขอดูขอดูอุปกรณ์นะครับ ขอดูอุปกรณ์หน่อยอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับก็มีปืนปืนหน้าไม้ใช่ไหม
ครับผม
ครับปืนหน้าไม้ก็แค่นี้ครับแล้วก็ไฟฉายส่องแบบล่อแล้วก็เสียงใช้เสียงเสียงปาก
เป่าปาก
เป่าปากเอาครับเนี่ย
ครับผม
นี่เลยครับเดี๋ยวขอขอดูหน้าตาคนพานหน่อยครับ ยังหนุ่มยังยังหนุ่มอยู่นะครับยังหล่อๆอยู่นะครับเนี่ยตัวเล็กๆนี่นะครับแต่ว่าหาหาหาเก่งมากเลยนะครับ หากินเก่งมากเลยเดี๋ยวไปดูต่อไปครับ ก็จะมาหาแถวริมถนนนี่นะครับแถวริมถนน ผมก็จะเงียบแล้วครับ ไม่มีครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆครับ นี่ครับตัวที่สองครับ นี่ ตัวที่สองนี่ครับตัวที่สองโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ
นี่ว่าคุณ
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับตัวเนี้ย
ประมาณเจ็ดแปดขีดนะ
ประมาณตัวเจ็ดแปดขีดครับตัวเนี้ย ได้มาก็นี่นะครับ
อนุญาตค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวตอน
อ่ะไอ้ขา
ดูเลย
ไม่ต้องถ่ายเห็นแล้ว ตอนนี้
ตอนนี้ตายแล้วนะครับ วิธีเอาออกครับ เอาลูกดอกออกครับต้องหมุนหมุนหมุนครับ
เออนี่พอดีเลย นี่นี่มีพอดีเลย
อะไรเหรอ
นี่ พอดีอะไร
พอดีอะไรวะ
อะไร ไม่เข้าใจ ไม่ช่าง
โอ้ตัวนี้พอดีพอดีกิโลมาด้วยครับลองชั่งดูครับตัวเนี้ย เดี๋ยว
เกี่ยวอะไรดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชั่งอย่าเพิ่งไปนะไอไอ
เกาะตรงไหน เกาะ เกาะตรงไหน
ไอพานอย่าเพิ่งไปลองชั่งดูนะครับลองชั่งดูพอดีมีกิโลมาด้วยนะ
เกาะเกาะฟันเกาะฟันก่อน
อ่า
อ่าเกาะ
พอดีมีกิโลมาด้วย
เกาะก็กามมัน
ลองลองชั่งดู พานก็บอกว่าประมาณเจ็ดเจ็ดขีดใช่ไหม
ครับ
เจ็ดขีดเอาลองดูสิ
เกาะฟันเอานะ
เกาะตรงไหนตรงฟันนะ
เกาะฟันเกาะฟันบนอ่ะ อ่าฟันคู่เออนั่นแหละ
อืม
หกขีดครึ่ง หกขีดหกครับ
หกจุดหกศูนย์
สุดยอดตัวนี้
นี่ครับนี่ น้ำหนัก ตัวใหญ่ครับ อ่าดูตัวต่อไปนะครับ อ้าวนี่ครับ นี่ครับหนูที่ได้นะครับเนี่ย ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับได้สองตัวนะครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยปืนนี่ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยปืน ปืนยิงลูกดอกครับ ปืนหน้าไม้นะครับยิง นี่นะครับ ใช้ ใช้เสียงปากเป่าเอานะครับ ทำเสียงหนูแล้วก็ ร้องไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็ดูตอนต่อไปนะครับ
อืม
สุดยอดสุดยอด
จุดไหน
นี่ครับ ตอนนี้ตีสองครึ่งจะเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวนี้พวงนี้น่าจะประมาณ แปดโล นอนเราดึกสองตัว มาครับ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากเมื่อคืนนี้ไป ไปดูหลาน เรียกหนูดักหนูมาเมื่อคืนนี้ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้เยอะตอนนี้ก็สายแล้วครับพอดีออกมาเล่นแม่ที่แม่น้ำมูล อยู่อำเภอลำทับชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับเนี่ย ก็ สายแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆใหม่ๆผมก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ